รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่ว่าจะมองไปทางซ้าย ไม่ว่าจะมองไปทางขวา ไม่ว่าจะมองไป
พอแล้วโชว์หน้าอนาเลอะหมดแล้ว
อนาก็ทาคืนสิจะได้หายกัน
ยังคิดถึงเธออยู่
พอแล้วโชว์
ทุกที่และทุกเวลา ไม่ว่าวันที่ฟ้าจะเปิดหรือฝนจะ
แก้มนิ่มนิ่ม
นี่ ตาไทยเดี๋ยวนี้นอกใจกันแล้วเหรอ
บ้าแล้วแค่เห็นเพื่อนมีความสุขก็เลยช่วยส่งของให้มันหน่อย
อืม ดีเลย งั้น นี่อ่านให้หมด นี่จะได้สอบผ่านเข้าใจไหม
โอ้เยอะขนาดนี้จะอ่านทันไหมเนี่ยมารีน่า
อ่ะโชว์ แกอยากไปเล่นสงกรานต์กับอานาไหม
อยากดิ
อ่ะก็ถ้าแกอยากแกก็ต้องอ่านให้หมด
อืม
และแกจะได้สอบผ่าน
อืม
แล้วพอแกสอบผ่านเนี่ยแม่อานาก็จะอนุญาตให้แกคบกับอานาแล้วแกก็จะไปเล่นสงกรานต์ด้วยกันได้จบเป้า
ถูก
มารีน่า เย็นนี้ไปหาอะไรกินกันไหม
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปด้วย
ไม่ให้ไป อ่านหนังสือไปเลยนายอ่ะ
ขี้เกียจ
อ่ะโชว์อนาซื้อชาเขียวมาฝาก
โอ้ยขอบคุณนะน่ารักที่สุดเลยอ่ะ
นี่ถ้าเกิดอาจารย์เผ่ากฎเขาไม่เห็นแล้วเขาไปฟ้องแม่จะทำไงเรา
อืม
เออว่ะ
เฮ้ยโชว์ แล้ว นี่ต้องอ่านหนังสือหมดนี่เลยเหรอ แล้วสมองโชว์จะรับไหวได้ยังไงอ่ะ
อนาจ๋า อยู่เป็นกำลังใจให้โชว์หน่อยสินะเผื่อบางที่เนี่ยสมองโชว์จะได้ลั่นบ้างไงเออ
ถ้าสมองโชว์แล่นแล้วเนี่ยก็ต้องจำไว้ด้วยนะว่าอาจารย์เผ่ากฎเขาคอยมองอยู่ถ้าเกิดเขาไปฟ้องแม่จะทำไงเนี่ยฮะเพิ่งพูดอยู่เนี่ย
เออน่า
เฮ้ยฉันหิวแล้วอะไปหาอะไรกินกันปะ
หิวแล้วเหมือนกันไปเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จะไปกันแล้วเหรอ
ไปแล้วสิจะรออะไรเรา
อยู่คุยกันก่อนดิ
ไม่ต้องแกแกอ่านหนังสือไป
อะไรวะ
ใช่ใช่เดี๋ยวไม่มีสมาธิเราเข้าใจเป็นกำลังใจให้นะเพื่อนนะบาย
โชคดีบาย
อนา นั่งก่อนสิอยู่เป็นกำลังใจให้โชว์หน่อยนะ
โอเค ตั้งใจอ่านหนังสือนะโชว์อานาเป็นกำลังใจให้
ฮะ ฮะอ้าว
อร่อย เฮ้ยอย่ากินเลย เชื่อพี่ดิดูเค้กสิ มีแต่ครีมมันๆน่ะ กินไปก็ไม่ดีหรอกกินสลัดไหมพี่ไปซื้อให้
แล้วพี่จะห้ามเขาทำไมครับวันนี้มันเกิดสีน้ำแล้วเค้กเนี้ยไอ้ฟุตก็ซื้อมาให้กินด้วยกันไหมครับอร่อยนะ
สุขสันต์วันเกิดนะ
พี่มังกรเขาเป็นอะไรของเขาวะคนจะกินเค้กจะมาห้ามอีกสั่งอย่างกันเป็นพ่อ นะ กินต่อเถอะ
ให้ผมเงางามเปลี่ยนสีผมสวยสม่ำเสมอเช็คสีผมสวยนุ่มสลวยด้วยวิปโฟมแบรนด์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น
น้องแพรวจ๊ะ มัวแต่ก้มหน้าก้มตาดูอะไรก็ไม่รู้ไม่ทักไม่ทายพี่นะ เฮ้ย ลองใช้ยัง
นี่ไงคะสี Airy Beige กำลังฮิตเลยนะ
นี่กะจะเปลี่ยนลุคเป็นสาวญี่ปุ่นใช่ไหมแบบ นี่น่ารักนะ
ก็ทำเองง่ายๆแค่เขย่าอีกอย่างนะคะทำแล้วผมไม่เสียด้วยเพราะเขามีสารสกัดจากธรรมชาติตั้งหลายอย่างทั้งน้ำผึ้งผลไม้แล้วก็ essence จากดอกไม้
แบบว่าพี่ลันน่าขอใช้ด้วยได้ป่ะ
แบบว่าพี่ลันน่าใช้แบบผงถ่านดีกว่าค่ะ
แล้วแต่เหอะ
พี่ลันน่าครับ
ครับ
ผมต้องไปถึงงานกี่โมงอะพี่
สิบโมงไง เออแต่ถ้าแกไปไม่ถูกนะโทรนัดกับพี่เดี๋ยวพี่พาไป
อ๋อผมไปได้ครับพี่ผมรู้จัก Google Map แล้วไปไม่ยาก
นี่แดนให้พี่ราน่ารับงานให้เนี่ยไว้ใจได้หรอ
นั่นแหละดิ
อีกอย่างมารีน่ารู้หรือเปล่า
มารีน่าแล้วยังไงแพลว มารีน่าก็มารีน่าเหรอแต่นี่พี่ราดหน้ามารีน่าก็ต้องยอม เอ้ามารีน่า
จ๊ะ
หนูไปไหนมาตั้งนานรู้ไหมว่าพี่คิดถึงมากเลยไหนไหนมากอดทีได้
หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย คนนี้ของผมแต่แต่ว่าถ้าพี่อยากแตะเนื้อต้องตัวสาวๆเนี่ยสงกรานต์ว่างเปล่ามาเล่นน้ำที่โรงเรียนกับพวกผมนะ
ให้พี่มาเล่นด้วยกันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินแล้วเปลวมากสงกรานต์ทั้งทีจะมาเล่นน้ำที่โรงเรียน สงกรานต์ต้องไปเล่นสีลม เพราะว่ามันมีทีเด็ดแบบว่า ลุกไปหมดเลย
ไปด้วยน่าสน
เฮ้ยเฮ้ยก็น่าสนนะ
เออไม่เอาดีกว่า เล่นนี่ละ
อืมแต่เอาจริงๆนะถึงอยากไปก็ไม่ได้ไปหรอกเพราะยังไงแม่อนาเขาก็ไม่อนุญาตอยู่แล้วอะ เนาะ เออแดน
ครับ
มาเล่นน้ำที่นี่ด้วยกันสิที่โรงเรียนอะ
เออคือผมไม่ว่างอะพี่คือพี่ลั่นหน้าเขารับงานอีเวนต์ไว้ให้ครับ
ฮะ
ก็ ใจเย็นนะทุกคนก็มารีน่าไม่อยู่ตั้งนานอ่ะไม่มีใครดูแลมันพี่ก็เลยอาสาดูแลแกจริงไหม
หรอ
ก็ งานมันง่ายๆอ่ะมารีน่าคือโชว์ตัวนิดเดียวได้เงินตั้งเยอะ
แล้ว
เรื่องเปอร์เซ็นต์หรือว่า
โอเค
รู้เรื่อง ไม่ธรรมดาจริง
จะธรรมดาได้ไงโชนี่พี่แก ไอโช
ๆอะ
ไปเล่นเกมกันดีกว่าลมเสีย
ไม่ไปอ่ะอ่านหนังสือสอบ
แกจะอ่านอะไรเยอะแยะให้เครียดวะอ่านไปแกก็สอบไม่ผ่านอยู่ดีอะ
อย่าไปเชียวนะโช นายต้องสอบให้ได้ตั้งแปดสิบคะแนนชนะ เพื่อนน่ะท่องไว้สิ
ใช่
โอ้โหท่องให้ตายเลยท่องไปทั้งคืนเลยแปดสิบคะแนนบ้าเปล่า ไอโชทำไม่ได้ยี่สิบก่อนเถอะ แม่นาโหดเกินแกทำไม่ไหวหรอกโช
ไม่ไหวก็ต้องไหวอะพี่